สำหรับท่านที่ซื้อแผงไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้ให้ทำแบบนี้นะครับ อย่าเอาดินใส่กระถางแผงเลย เพราะว่าเวลาเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรมันจะยากนะครับ ก็เนี่ยฮะ ใส่กระถางแยกต่างหากแล้วก็ใส่ลงไปในนี้ นะครับ เวลาเราปลูกเสร็จเราจะเปลี่ยนต้นไม้เราก็ถอดออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ง่ายแล้วก็ประหยัดนะครับนี่เห็นไหมฮะ ถ้าเราเอาดินใส่ในนี้เลยเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนต้นไม้หรือเอาดินมาเปลี่ยนเนี่ยมันจะยากนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ลองทำดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด ชั้นปลูกแนวตั้งนะครับสำเร็จรูปนะครับ ท่านไปถึงท่านก็แขวนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชิดผนังหรือแขวนกับรั้วแขวนกับอะไรก็ได้นะครับ ในหนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วย นะครับ มีดินนะครับ ดินปลูกนะครับ ดินตัวนี้เป็นดินจุลินทรีย์แช่จุลินทรีย์แล้วนะครับ ปลูกได้เลย แล้วก็ในหนึ่งชุดก็จะมีกระถางแขวนอย่างนี้นะครับ นะฮะในชุดกระถางแขวนเนี่ยก็ จะเป็นกระถางสองชั้นนะครับ เวลาท่านปลูกท่านก็นำดินใส่กระถางแรกแล้วก็ท่านก็ปลูกไปแล้วก็นำมาใส่ในนี้ นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ท่านจะเปลี่ยนต้นไม้แบบไหนตามใจชอบเลย หรือจะสลับผลัดเปลี่ยนยังไงก็ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นกระถางแขวนนะครับ อ่ะยินดีครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับทำส่งทั่วประเทศนะฮะ สวัสดีครับท่านใดที่สนใจนะครับ ชั้นปลูกผัก อเนกประสงค์ของเรานะครับ ก็ไม่ว่าจะมีดินหรือไม่มีดินนะครับ ปลูกได้หมดนะครับ ตั้งบนปูนก็ได้ตั้งบนพื้นหญ้าก็ได้ นะฮะ นะฮะก็ ลองดูนะครับ นี่ก็จะเป็น หนึ่งชุดเนี่ยนี่สองชุดนะครับหนึ่งชุดก็จะสามารถตั้งกระถางแปดนิ้วนะครับแปดนิ้วได้ชั้นละหกใบนะครับหก สาม นะครับหก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดนะฮะชุดหนึ่งก็สามชั้นก็จะตั้งได้สิบแปดใบนะครับ นี่ผมต่อสองชุด ท่านใดอยากจะทำเป็นฟาร์มนะครับ ก็ต่อยาวไปได้เลยนะครับ นะฮะสินค้าเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขาทนแดดทนผุ นะครับยี่สิบปีสบาย นะกระถางนี่ก็ ห้าปีสบาย นะครับชั้นนี้เราทนมากแข็งแรงมากนะครับเป็น เป็น พี วี ซี นะครับ พี วี ซี เขาทนแดดอยู่แล้ว นะครับทนผุอยู่แล้วนะครับ โอเคนะฮะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่กระถางแปดนิ้วนะครับ ดูจากขวดนี่ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ สินค้ามีความแข็งแรงครับ นะครับเอ่อชั้นหนึ่งเนี่ยรับน้ำหนักได้ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะฮะ ถือว่าแข็งแรงมากนะฮะ โอเคนะครับ